พักค่า K ไว้ก่อนนะ มาดู Flow net ก่อน Flow net เนี่ยเป็นตาข่ายการไหล ของน้ำนะครับ จากอันนี้เป็นเขื่อน สมมติเราสร้างเขื่อนขึ้นมาปื้มอันหนึ่ง ฝั่งนึงเนี่ยมีระดับน้ำเราขังน้ำไว้ ไม่ให้น้ำไหลผ่านมา แต่ไอ้น้ำเนี่ยมันหาทางไปจนได้ครับ ส่วนหนึ่งมันจะไหลซึมลงไปในดิน เพื่อไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เมื่อเราจากที่เราเรียนไปเมื่อกี้น้ำที่มันซึมลงผ่านดิน ปริมาณระดับน้ำอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะน้อยลงถูกไหม ดังนั้นไอ้ฝั่งนี้ก็คือ delta H ไง เหมือนในหลอดทดลองเมื่อกี้แหละ ทีนี้ใน Flow net เนี่ย ไม่ใช่สิในหลอดทดลองเนี่ยเรายังสามารถวัดระยะทางได้ถูกป่ะ ว่า ระยะทางตรงนี้มันผ่านดินเท่าไหร่แต่ในของจริงเราก็ไม่นั่งวัดกันหรอกครับ เราก็ใช้ Flow net เนี่ยเป็นการกำหนดค่า ไอ้ delta H ส่วน L อะไรนั่นแหละ นะครับ หลักการของมันก็คือในการที่น้ำมันซึมลงมาเนี่ย มันจะซึมไหลผ่านมาเป็นช่องๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเรานับเป็น เดี๋ยวผมไฮไลท์เลยดีกว่า ไอ้ตรงเนี้ยก็คือ1ช่อง โอเคไหม ไอ้ตรงเนี้ยก็คืออีก1ช่อง ไอ้ตรงนี้ก็คืออีก1ช่อง โดยรวมแล้วทั้งหมดรูปนี้มีอยู่ทั้งหมด3ช่อง เป็นช่องทางการไหล เราเรียกช่องทางการไหลว่า NF หรือ flow net หรือ flow อะไรสักอย่าง flow line อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละ เอาเป็นว่ามันคือ NF แล้วกัน มันคือช่องทาง NF เท่ากับช่อง ทางการ ไหล ทีนี้ มันมีอีกตัวหนึ่ง จะเห็นว่า ไอ้ที่ช่องทางการไหลเนี่ยมันมีเส้นขีดมากั้นเนี่ยครับ ไอ้เส้นเนี้ยเราต้องลากให้ ตั้งฉากกับ เส้น flow net นะครับ หรือเส้นช่องทางการไหลเนี่ยเส้น flow line เนี่ย นะครับให้มันตั้งฉากกันไอ้เส้นเนี้ยคือ ND ND มันคือแบบ ระดับชั้นระดับความหนาของดินที่จะทำให้ระดับน้ำลดลงไป โอเคป่ะ กันก็คล้ายๆกับ L นั่นแหละ นะครับ จะพูดอธิบายมันว่าไงดีวะช่องที่ ทำให้ พลังงานลดลงอ่ะพลังงานลดลง นะครับ วิธีการนับของมันก็คือ อันนี้ 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 10 ช่อง อันนี้คือ ND นะครับ แต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะเท่ากัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการไหลไหน ND จะเท่ากันเสมอนะครับ ทีนี้ จากเรื่องพวกนี้เราสามารถเอามาหาอัตราการไหลได้ อัตราการไหลที่น้ำมันซึมลงมาเนี่ย ซึมลงมาอีกฝั่งเนี่ย มันมีอัตราการไหลเท่าไหร่ นะครับ แล้วเรายังหาได้ด้วยว่ามันเกิดแรงดันเนี่ย ที่ใต้น้ำเนี่ยมันรับแรงดันเท่าไหร่ มันรับแรงดันเท่าไหร่ตรงนี้ รับแรงดันเท่าไหร่ตรงนี้ เพื่อที่จะได้ออกแบบ เขื่อนมาต้านรับแรงดันตรงนี้ ไม่ใช่เขื่อน เขื่อนไม่ได้ทำหน้าที่ต้านรับแรงดันอย่างเดียวนะ เขื่อนมันต้านกั้นน้ำ แต่เราอะต้องหา สร้างโครงสร้างอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมาเพื่อป้องกันแรงดันตรงนี้ไง เข้าใจปะแล้วยังต้องสร้างโครงสร้างอะไรสักอย่างมาเพื่อป้องกันตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้มันก็มีแรงดันไง ตรงนี้ก็มีแรงดัน แรงดัน แรงดันเนี่ยมันจะคอยดันดินให้ทะลุคอยทำให้พังนะครับ เราก็จะสามารถหาพวกแรงดันตรงนี้ได้ หาอัตราการไหลได้ ซึ่งจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้กันเลยนะครับ วิธีการหาครับ เรามาดูที่อัตราการไหลก่อน อัตราการไหลเนี่ย สูตรก็ว่าอย่างนี้ Q เท่ากับ K K ก็คือ 10 ยกกำลังลบ6ไอตัวนี้ก็คือ ค่าการนำน้ำไอตัวนี้ขึ้นอยู่กับวัสดุเนาะ แล้วก็ไปทำการทดลองมา ตักดินที่ช่วงนั้นมา แล้วก็ไปทำการทดลองนี้ ก็ได้ค่า K ออกมานะครับ เสร็จแล้วก็มี NF ND NF ก็ช่องทางการไหลเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็ ND คือช่องทางที่ทำให้พลังงานลดลงนะครับ คูณด้วย delta H delta H คือตรงไหนครับ delta H คือตรงนี้ ที่ปลายน้ำกับต้นน้ำต่างกันเท่าไหร่ นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือเรารู้หมดแล้ว ที่เราต้องทำอ่ะคือมานั่งนับตารางแค่นั้นเอง ว่าตรงไหนคือ ND ตรงไหนคือ NF ถ้าคุณรู้แล้วว่าอันไหนคือ ND NF จบแล้วเรื่องนี้ครับ ไม่มีอะไรเลย นะ ก็แทนค่าลงไปนะครับ อย่างอันนี้ K มัน 10 ยกกำลังลบ6ใช่ไหมใส่หน่วยด้วยอย่าลืมเดี๋ยวจะงงหน่วย NF ครับ flow line มีค่าเท่ากับ 3 ใช่ไหม มีเส้นทางนี้ 1 อัน 2 อัน 3 อัน ก็มี 3 อัน แล้วก็ ND มีอยู่ 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ แล้วก็ delta H ต่างกันอยู่ที่ 9 ไอ้ delta H ส่วนด้วย ND เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ I นั่นแหละ ก็คือ 1 ถ้า 10 ช่องเนี่ย ระดับน้ำมันจะลดลงไป 9 เมตร ถ้า 1 ช่องระดับน้ำจะลดลงไปเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปคูณด้วย 3เนี่ยคือจำนวน flow line ถ้าเราคิดจะอยากคิดแค่ flow line เดียวเนี่ยก็ใช้แค่1นะครับแต่อันนี้มันไหลมา3 flow line ไงเราต้องการรู้อัตราการไหลทั้งหมดบริเวณนี้แล้วก็ใช้3นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาก็ได้เท่านี้ แต่จะเห็นว่าหน่วยของมันเนี่ยแปลกๆนะ หน่วยของมันนะครับจะอัตราการไหลมันต้องเป็นลูกบาศก์ต่อวินาทีถูกปะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ตารางเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องมาแก้หน่วยปรับแก้หน่วยนิดนึงก็คือ คูณเมตรเข้าไปหรือว่าถ้ามันเป็นเซนติเมตรก็คูณเซนติเมตรเข้าไปนะครับแต่คูณข้างบนอย่างเดียวไม่ได้ต้องคูณทั้งบนทั้งล่าง สุดท้ายเนี่ยหน่วยออกมาจะเป็นแบบนี้ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต่อเมตรอีกทีหนึ่งนะครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคิดว่าพอเข้าใจได้คืออัตราการไหลที่ไหลมาชน ไอ้ตรงนี้คือฝั่ง ปลายนี่นะฝั่งปลายเนี่ยผมมาเขียนตรงนี้ เนี่ยนี่คืออัตราการไหลมามันไหลมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่เมตรนึงเนี่ยมันคือระยะความลึกเข้าไปครับมองในแนวลึกนะอย่างในรูปเนี่ยมันมองไม่เห็นใช่ไหม มันคือแนวลึกเข้าไปอย่างนี้1เมตร1เมตรเนี่ยไอ้พื้นที่ตรงนี้ต้องรับอัตราการไหล เท่านี้ ความหมายประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็เป็น เรื่องของ H H รวมไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้หาความดันที่เราใส่ในตารางเมื่อกี้ใช่ไหมแต่อันนี้ผมสอนหาแค่ H รวมก่อนนะครับ H รวมเนี่ย ก็แล้วแต่ว่าเราสนใจที่จุดไหนเลยนะ ก็ HI ให้เป็น HI แล้วกันเท่ากับ H1 ครับ H1 คือตรงไหนตรงนี้H1 คือระดับน้ำเริ่มต้นนะครับลบออกด้วยครับ delta H ส่วน ND เมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหม ผ่านมาทั้งหมด10ช่องลดไป delta H ลดไป9เมตร ถ้าผ่านช่องเดียวลดเท่าไหร่ก็คือความหมายของไอ้ตัวนี้ N เนี่ย คือจำนวนช่องครับคือจำนวนช่องที่เราสนใจสมมุติเราสนใจที่จุดนี้ ก็นับมา1 2ได้2ช่องสนใจจุดนี้ครับก็1 2 3 4 5โอเคไหมสนใจจุดนี้ก็ไล่ไปไล่ไปสนใจตรงกลางนี่ก็ตัด 1.5 ไป อะไรอย่างนี้นั่นคือ n นะครับก็แทนค่าลงไปครับ อย่างสมมุติผมสนใจที่จุด A ครับจุด A จะเกิด H รวมเท่าไหร่นะครับ ก็ H1 คือ 11 ใช่ไหมลบด้วย delta H delta ND delta ก็คือ 9 เมตรนะครับส่วนด้วย 10 ก็มีอยู่ 10 ช่องใช่ไหม คูณด้วย 1 1 ไงเพราะว่าเราสนใจที่จุด A แล้ว ช่องที่มันผ่านมาแค่ 1 ช่อง กดเครื่องคิดเลขออกมาก็ได้เท่านี้ ไอ้ค่านี้ก็เอาไปหาความดัน ในตารางนี้ ที่สอนไปตอนทีแรกนะครับ ก็ หมดแล้วเรื่องการซึมในบทนี้ก็จะ หลักๆก็จะได้การหาอัตราการไหลที่มันเกิดขึ้นนะจากฝั่งอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงเนี่ยโดยที่มีอะไรสักอย่างมากั้นหนึ่งมากั้น นะครับแล้วก็ ความดันที่เกิดขึ้นภายในดินแต่ละจุดซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวไปประยุกต์ใช้กันต่อไปเนาะอันนี้ก็คำนวณเรื่องพวกนี้ให้เป็นก่อนเป็นพื้นฐานนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็พอเท่านี้ครับความซึม